สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ผมอยู่ที่บ้านเมืองบัวนะครับ อำเภอเกษตรวิสัยจังหวัดร้อยเอ็ด ภาพที่ท่านเห็นก็คือ บ่อน้ำ ต้นกล้วย แล้วมีเป็ดเทศ สองตัว ข้างหลังนู้นจะเป็น นาปรังนะครับ ที่บ้านเมืองบัวนี้หนึ่งปีทำนาสองครั้ง นี่ครับ อากาศดีครับวันนี้ไม่หนาวไม่ร้อน อากาศกำลังดีเลย เห็นบรรยากาศดีๆอย่างนี้ก็เลย ถ่ายคลิป สั้นๆมาให้ ทุกคนได้เห็นกัน นี่คือบรรยากาศที่บ้านเมืองบัว ล่าสุดนะครับ บ้านเมืองบัวนี้ตั้งอยู่ที่อำเภอเกษตรวิสัยทางไปอำเภอท่าตูมจังหวัดสุรินทร์นะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอ จบคลิปนี้แต่เพียงเท่านี้ก่อนสวัสดีครับ